สวัสดีครับผมสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับเนาะ วันนี้ของลูกค้าตัวMarshall เนาะ ตัว emberton นะครับเนาะ ตัวนี้เนาะที่ว่าอาการ <coughs> ขออภัยนะครับไอ <laughs> อาการไม่ค่อยดี โอเคนะครับผมนะฮะ ก็ พอดีเนาะอาการมันไม่ตรงนะฮะเนาะตอนนี้ปกติผมก็จะเช็คก่อน ที่เราจะ ก่อนที่เราจะซ่อมอะไรเงี้ยผมก็จะพยายามแกะเช็คทุกเครื่องเลยนะครับเพราะว่าเราจะเช็คก่อนที่เราจะแบบจะซ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่ออันหนึ่งก็คือดูอาการก่อนซ่อมเพื่อวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันที่สองก็คือเพื่อให้ลูกค้าเอาไว้เป็นให้ลูกค้าดูว่าเนี่ยก่อนทำมันเป็นแบบนี้หลังทำมันเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยนะครับเนาะ ทีนี้ตัวนี้อาการมันก็จะมีทีนี้อาการมันจะแบบ <coughs> มันจะแปลกๆหน่อยตัวนี้นะฮะผมคิดว่าสาเหตุผมเดาอันนี้คือผมเดานะ ถ้าไม่ มันน่าจะแบบ คือตอนแรกลูกค้าแจ้งมาว่ามันเร่งระดับเนาะอาจจะเป็นไปได้นะครับผมเดานะก็คืออาจจะแบบ อาจจะดับเองบ่อยๆอะไรเงี้ยครับเลยทำให้แบบระบบมันรวนหรือแบบระบบไฟมันแบบมันมีการแบบ มีแบบเกินมีโหลดมีแบบเขาเรียกอะไรอะมันมี spark มีอะไรอย่างงี้เนาะอาจทำให้มันแบบ อาจจะ ไปโดนเขาเรียกอะไรอะทำให้พวก IC เกี่ยวกับ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับบลูทูธนะฮะมันมีปัญหานะครับมันเลยแบบกดเชื่อมบลูทูธไม่ได้นะฮะปกติตัวนี้ถ้าเราเปิดมาเนี่ยมันจะถ้าเรากดปุ่มเนี่ยนะครับเนาะมันจะค้นหาแต่นี้เรากดค้างไว้อย่างเงี้ยปุ๊บ มันจะกลายเป็น restart นะฮะกลายเป็นแบบเหมือนเครื่องพยายามจะ ต้องการจะหาบลูทูธหรืออะไรอย่างงี้นะฮะเนี่ย ค้างไว้มันก็จะนะฮะ เนี่ยเหมือนกับพริบแต่จะได้แต่มันไม่ได้นะครับมันก็จะดับไปอะไรอย่างงี้นะครับเนาะ ก็เบื้องต้นผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาที่บลูทูธนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงผมลองเช็คดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวผม ลองซ่อมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมมาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับเนาะนะฮะแล้วก็จะแก้ตรงนี้ด้วยนะฮะเนาะแล้วก็จะซ่อมตรงนี้ด้วยแล้วก็จะซ่อมอาการมันจะมีอาการไม่ชาร์จด้วยนะฮะ คือชาร์จเข้าน้อยนะฮะ อาการชาร์จเข้าน้อยด้วยนะฮะเนี่ยกระแสชาร์จแค่ 0.3 แอมป์เองนะครับคือตัวนี้ระบบมันค่อนข้างรวนนิดนึงนะฮะเนาะเดี๋ยวผมต้องแก้ไขไล่แก้งานที่มันมีปัญหาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะเจออาการที่ลูกค้าแจ้งมาด้วยนะฮะคือเร่งแล้วดับนะฮะ คือเบื้องต้นมันจะมีที่หลักๆที่ผมคาดการไว้ว่าจะมีที่เราจะเจอปัญหาคือ1 2 3นะครับเนาะมี3อาการ คือเร่งแล้วดับแล้วก็ กดเชื่อมบลูทูธไม่ได้นะฮะแล้วก็ชาร์จไฟไม่ค่อยชาร์จไฟกระแสน้อยมันจะไม่ชาร์จไม่เพิ่มนะฮะเนาะ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมลองซ่อมดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมมาสรุปทั้ง3อาการนี้นะฮะเนาะให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมนะฮะ <coughs> ลูกค้านะครับ หลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับเนาะก็ เดี๋ยวลอง test นะครับเนาะเบื้องต้นนะฮะก็ที่ก่อนที่ผมจะซ่อมก็จะมีมันจะอยู่3อาการเนาะก็คือ1คือ เชื่อมบลูทูธไม่ได้เนาะแล้วก็ชาร์จไฟกระแสมันน้อยเนาะนะฮะก็คือชาร์จไม่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตอนที่3ก็คือ เร่งระดับเนาะการคือเร่งระดับก็คือลูกค้าแจ้งมาเนาะก็เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ทั้ง3อาการเลยนะครับเบื้องต้น นี้ก่อนเอานี้ก่อนนะฮะ ไปลองก่อน เอาการแรกเลยที่เราติดปัญหากันตอนแรกเลยก็คือมัน นี่นะฮะ มันเชื่อมกดปุ่มนี้ไม่ได้เนาะ คือเปิดมาปุ๊บมันไม่มีเสียงนะมันเงียบแล้วก็ ไม่มีเสียงตึ้งแล้วก็กดนี้ไม่ได้ นะฮะตอนนี้มาแล้วมีเสียงตึ้งตึ้ง แล้วกด นี่เนาะปกติปุ๊บเวลามันกระพริบปุ๊บจะมีเสียงตึ๊ดเหมือนสัญญาณว่าค้นบลูทูธเนาะแต่ตอนแรกคือกดปุ๊บมัน restart เนาะ อาการที่1เคลียร์นะครับเนาะเดี๋ยวเราเชื่อมบลูทูธกันนะ นะฮะ บลูทูธนะฮะ เมื่อกี้ผมเชื่อมไว้แล้ว ลบก่อนนะฮะ นี่นะฮะ emberton นะฮะ โอเคเชื่อมได้แล้วนะครับ นี่เชื่อมได้แล้วต่อไปลองเล่นเพลง โอเคนะฮะได้แล้ว โอเคนะครับผมอาการแรกเราเคลียร์นะฮะเนาะ อาการที่2เนาะที่ผมเจอก็คือที่ผมจะคิดว่าที่ผมบอกว่าผมจะดูให้ก็คือการชาร์จเนาะที่ว่า <coughs> เขาชาร์จโชว์ชาร์จแต่ว่ากระแสเขามันน้อยนะครับ คือกระแสชาร์จมันน้อยนะครับ ที่ตอนแรกที่มันน่าจะผมจำไม่ได้ว่า 0.3 หรือประมาณนี้ นี่นะฮะมาแล้วนะครับนี่นะสถานะชาร์จวิ่งปกตินะครับต่อเนื่องนะฮะ กระแสชาร์จนะฮะ 1.5 แอมป์นะครับคือมาตรฐานละนะฮะเนี่ย 1.5 แอมป์นะฮะคือมาตรฐานของลำโพงรุ่นนี้ละนะฮะกระแสชาร์จของรุ่นนี้จะประมาณ 1.2 1.3 1.4 1.5 ประมาณนี้นะครับสวิงได้บวกลบ1นะฮะอาจจะ 1.2 1.6 อะไรอย่างนี้นะ โอเคนะครับผม ก็คืออาการที่1ก็คือ ค้นบลูทูธไม่ได้นะครับอาการที่2ก็คือ เสียบสายชาร์จแล้วกระแสไม่วิ่งนะครับก็คือเหมือนแบบโชว์ชาร์จแต่ไม่ประจุไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับเลยทำให้แบตมันไม่ค่อยเต็มเต็มมั่งไม่เต็มมั่งอะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะอันที่3ก็คือเร่งแล้วดับนะครับเดี๋ยวเราลองกันเนาะ ถอดสายชาร์จก่อน นี่ก็มีอยู่แบตอยู่ประมาณ4ขีดนะครับโอเค โอเคนะครับก็เพลงที่ผมใช้ประจำตัวนี้มันจะเบสมันจะกระแทกกระแทกหน่อยนะฮะมันจะทำให้แบบถ้าเครื่องไหนที่แบบไม่ค่อยดีเนี่ย มันจะดับเลยนะฮะ ถ้าเครื่องแบบไม่ดีจริงอะไรเงี้ยมันจะดับเลยนะฮะ ผมก็ใช้เพลงนี้ตลอดเลย โอเคนะครับผมนะฮะเบื้องต้นนะฮะจบแล้วนะครับเพราะว่าปกติถ้ามันเป็นเนี่ย ตอน start up เพลงเนี่ย ไปละนะฮะ โอเคนะครับผมนะเรียบร้อยทั้ง3อาการนะ บลูทูธไม่ได้ชาร์จไฟไม่เพิ่ม เร่งเสียงระดับนะจบนะฮะผมจบให้ทั้ง3อาการเลยนะครับ โอเคนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวผมเปิดทิ้งไว้สักชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรอาจจะพรุ่งนี้นะฮะให้แอดมินส่งงานให้นะครับเนาะนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับนะฮะสวัสดีครับ